ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนครับ ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ แล้วถ้าต่อยกันเสร็จขอเป็นเพื่อนกันแล้วกันครับ โอเคครับขอที่มิตรภาพครับสู้ครับ พร้อม ไฟ
เทลเลย เข้าไปดูหน่อย
ขอน้ำขอน้ำเลย
น้ำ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 